วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องเทคโนโลยีที่มีผลกระทบต่อตลาด FX ซึ่งถือว่าเป็นตลาดการเงินที่มีความใหญ่และความซับซ้อนมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลก การเทรด FX นั้นจริงๆแล้วมีมานานแล้วครับ เราจะมาดูกันว่าเทคโนโลยีนั้นก้าวล้ำไปถึงไหน มาดูกันครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Market History เป็นรายการที่ทุกคนต้องรู้เกี่ยวกับการเงินของโลกครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปในการเทรด คือการนำเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับ โดยไม่ใช่แค่เรื่องของการเทรด แต่รวมถึงการเข้าถึงข้อมูล และวิเคราะห์ไปจนถึงความปลอดภัยในการซื้อขายด้วยครับ เริ่มกันที่การเข้าถึงข้อมูลก่อนเลยครับ ปัจจุบันนั้นเราสามารถเข้าถึงข้อมูลแบบเรียลไทม์ เทียบกับสมัยก่อนที่อาจจะต้องรอข่าวและโทรทัศน์ หรือหนังสือพิมพ์กว่าจะได้รับข่าวสารราคาก็เปลี่ยนไปแล้ว แต่เดี๋ยวนี้ครับไม่กี่วินาทีข้อมูลจากตลาดทั่วโลกก็ส่งมายังหน้าจอของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญ หรือการเปลี่ยนแปลงใดๆในตลาดทำให้เราตัดสินใจได้เร็วขึ้นครับ ต่อมาเทคโนโลยีในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งสามารถวิเคราะห์ได้ละเอียดมากขึ้น เครื่องมือการวิเคราะห์มีหลายตัวไม่ว่าจะเป็นทั้ง MetaTrader หรือ TradingView ที่นักเทรดน่าจะคุ้นเคยกันอย่างดี นอกจากนี้ครับ AI และ Machine Learning ก็สามารถนำมาช่วยในการวิเคราะห์แนวโน้มของตลาดที่สามารถทำนายทิศทางของตลาดได้อย่างแม่นยำมากขึ้นครับ เรื่องการซื้อขายอัตโนมัติหรือ Algorithm Trading นั้นถือเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงในการเทรดไปอย่างมาก เพราะเดี๋ยวนี้ครับมีบอทที่สามารถตั้งค่าล่วงหน้าได้เลย เยี่ยมมากเลยฮะ และบอทเหล่านี้ทำงานตามกลยุทธ์ที่เรากำหนด สามารถทำให้ซื้อขาย 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเฝ้าหน้าจอตลอดเวลาครับ และยังลดความเสี่ยงที่เกิดจากความผิดพลาดของมนุษย์อีกด้วยครับ ส่วนทางด้านความปลอดภัยการเข้าถึงรหัสข้อมูลและการยืนยันตัวตน 2 ชั้นก็ช่วยการปกป้องบัญชีของเราให้มากขึ้น นอกจากนี้ครับ AI ยังสามารถช่วยในการตรวจจับฉ้อโกง และกิจกรรมที่น่าสงสัยได้อีกด้วยครับ อีกหนึ่งเรื่องก็สำคัญไม่แพ้กันครับ คือเรื่องการศึกษาการลงทุน ก็ได้รับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นกันครับ ตอนนี้ครับมีเว็บไซต์และแพลตฟอร์มต่างๆ ที่สามารถเรียนรู้อย่างมากมายในหลายเว็บไซต์ ที่ช่วยให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเทรดได้ลึกซึ้งมากขึ้น และในบัญชีทดลองเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีมากสำหรับมือใหม่เพื่อฝึกฝนทักษะโดยไม่ต้องเสี่ยงกับเงินจริงครับ สุดท้ายครับบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีเป็นที่นิยมและเทคโนโลยีที่มาแรงมาก การใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนก็ทำให้ธุรกรรมการเงินมีความปลอดภัยและโปร่งใสมากขึ้น ส่วนการเทรดคริปโตก็เป็นทางเลือกใหม่ที่เพิ่มความหลากหลายในการลงทุน และสร้างโอกาสการทำกำไรในตลาดที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาครับ สรุปสุดท้ายท้ายสุดครับ เทคโนโลยีที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงในตลาด FX นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ตั้งแต่ในการเข้าถึงข้อมูล รวมทั้งการซื้อขายอัตโนมัติ ไปจนถึงการพัฒนาความปลอดภัยและการศึกษา เทคโนโลยีไม่เพียงที่จะทำให้การเทรดเป็นไปอย่างสะดวกนะครับ มีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับนักลงทุนทั่วโลกในการเข้าสู่ตลาดที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาครับ แน่นอนครับในรายการ Market History เราจะนำข้อมูลเบื้องลึกและเบื้องต้นที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้รวมทั้งได้ศึกษาให้สู่การเทรดได้อย่างดีเยี่ยม กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ